สวัสดีครับ จากชัยนาทซาวด์จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้ พามาชม CRV ป้ายแดงรุ่นใหม่ล่าสุด ตีตู้ ซับวูเฟอร์ท้ายรถ มีมุมองศาด้วยนะครับ ตู้อยู่ท้ายรถ แต่เบส out front ไปดังหน้ารถบนแดชบอร์ด ติดลำโพงประตูหลัง แต่จูนเสียงให้ไปเสริมกับลำโพงที่เสา A-pillar ข้อนี้นะครับ ถกกันมา 10 ปี 20 ปี เสียงเครื่องเสียง SQ บอกห้ามติดลำโพงประตูหลัง ปี 2023 2024 chainatsound คิดค้นสูตรเด็ดเคล็ดลับ ติดลำโพงประตูหลัง เปิดแล้วไปเสริมลำโพงประตูหน้า และไปเสริมบนเสา A-pillar ด้านหน้า สรุปก็คือติดซับท้ายรถ ติดลำโพงประตูหลัง แต่จูนเสียง ให้มาดังด้านหน้ารถ เสริมกับชุดหน้า มี sound stage มีมิติ มีเบส up front อยากได้เสียงดี มีเวทีเสียงแบบจริงจัง จริงๆ เชิญที่ชัยนาทซาวด์จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ